สวัสดีครับ วันนี้หลานชายทำห้องบันทึกเสียง ลงยูทูป คลิปต่างๆครับ บรรยากาศครับ กำลังแต่ง มาริโอ แผ่นนี้อยู่ร้านฟิสิก20 บาทก็มีขายครับ แผ่นละ20 บาท ไปดูตอนต่อไปครับ ติดเสร็จก็จะสวยแค่ไหน ทำห้องบันทึกเสียงด้วยครับตรงนี้ หลานสาวหลานชายชอบร้องเพลง ห้องยาว 3 เมตร กว้าง 2 เมตร หลานสาวอยู่ม.2หลานชายอยู่ป.6 ครับ เดือนหน้า ลงเครื่องบันทึกเสียง พูด